สวัสดีครับ สวัสดีอาจารย์ทุกท่านนะครับ ที่ชื่นชอบในการเลี้ยงนกเขาใหญ่ ต่อนกเขาใหญ่ทุกๆท่านนะครับ วันนี้ก็จะมา พาอาจารย์ทุกท่านมาชมนกต่อนะครับ นี่นะครับ ขันอยู่นี่คือเจ้าหนึ่งเพชรนะครับ นี่ครับเสียงขันยูนเขาก็จะประมาณนี้นะครับ เจ้าหนึ่งเพชรนี่เป็นนกที่เก่งแล้วนะครับ เก่งแล้ว คือ เก๋าประสบการณ์แล้วนะครับ นั่งรถนั่งเรือก็ขันนะครับ ไปไกลก็ขันนะครับสำหรับเจ้าหนึ่งเพชรนะครับ เล่นหมดทุกไม้นะครับ สายไฟก็ได้ต้นไม้ก็ดีนะครับ ชะเดยก็ ไม่เยอะนะครับ ประมาณเจ็ดสิบนะครับ เจ็ดสิบ บวกเนี่ยนะครับ สำหรับเจ้าหนึ่งเพชรนะครับ นี่นะครับขันยูนตัวลักตัวหลักของผมเลยนะครับ ตัวนี้ครับ เสียงขันยูนของเขาก็จะประมาณนี้นะครับ ไปตามพวกสายเหนียวพวกดูพะเนียดนะครับ ก็จะเอาตัวนี้นะครับไป เดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับก็จะเอาออก เทสให้อาจารย์ทุกท่านได้ชมกันนะครับ วันนี้ก็ทำงานนะครับ ก็ถ่ายไกลๆให้ดูก่อนนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะถ่ายใกล้ๆให้อาจารย์ทุกท่านได้ชมกันนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวพาอาจารย์ทุกท่านไปชมนกต่ออีกตัวนะครับ สองกุกนะครับ ตัวนั้นครับ เจ้าสองนะครับ ไปครับ นี่นะครับ ก็มา เจ้าสองนะครับ ตัวนี้นะครับ เป็นนกต่ออีกนะครับ นกต่อลาวรุ่งนะครับ ตัวนี้ครับ เสดยยังไม่ค่อยเยอะนะครับ แต่ว่านกป่าเข้าแล้วออกยากนะครับ ตัวนี้เจ้าสองนี่นะครับ เขาจะปักธรณีใส่เลยนะครับ ถ้านกป่าเข้านะครับ ไม่ค่อยพลาดนะครับสำหรับถ้านกป่าเข้ามาหาเจ้าสองนะครับ เขาไม่ปล่อยให้ออกไป ง่ายๆนะครับ เก่งครับเจ้าสองครับ ตัวนี้นะครับ เป็นตัวรักของผมอีกหนึ่งตัวนะครับ เป็นสองกุกเต็มนะครับ ตัวนี้ครับ เสียงกลางขึ้นนะครับ ตัวนี้ครับ ก็ ช่วงนี้ก็ อากาศก็ร้อนนะครับ นกป่าก็ไม่ค่อยคึกนะครับ ก็เลยไม่ค่อยได้ออก ต่อนะครับสำหรับเจ้าสองนะครับ เอาออกก็จะเอาออกแถวใกล้ๆบ้านนี่นะครับ ยืดเส้นยืดสายนะครับ เป็นนกต่อตัวรักของผมอีกหนึ่งตัวนะครับ ตัวนี้ครับ ไม่ค่อยผิดหวังนะครับ ถ้านกป่าเข้านะครับ ออกยากนะครับ สำหรับเจ้าสองนะครับ อารมณ์ครบเครื่องนะครับตัวนี้ครับ โอเคครับเดี๋ยวพาอาจารย์ทุกท่านมาชม อีกหนึ่งขุนพลนะครับ นกตัวหลักอีกเหมือนกันนะครับตัวนี้ครับ เจ้าเอเชียนะครับตัวนี้ครับเสียงใหญ่นะครับตัวนี้ครับเป็นนกสายดินนะครับ สายมาเดนะครับตัวนี้ครับ อารมณ์ไม่ต้องห่วงนะครับอารมณ์ครบเครื่องนะครับตัวนี้ครับ เจ้าเอเชียนะครับ ขันยูน สองกุกห้อยนะครับบางทีหนึ่งกุกบ้างบางทีก็สองกุกบ้างนะครับตัวนี้ครับ เดี๋ยวผมจะลองจดครูกับเจ้าสองให้อาจารย์ทุกท่านได้ชมกันนะครับ นี่นะครับ เสียงเจ้าเอเชียนี่จะเสียงโตๆนะครับ นี่นะครับเจ้าเอเชียนี่ดุดันนะครับ จะตีอย่างเดียวนะครับเจ้าเอเชียนะครับ เจ้าเอเชียเป็นเสียงโตๆนะครับสายมือนะครับ ผ้าคลุมสีเหลืองนี่เป็นเจ้าสองนะครับ นี่ครับเจ้าสองครับ นี่นะครับ เจ้าเอเชียสับแล้วครับ <laughs> วันนี้ก็จะให้อาจารย์ทุกท่านชมสามตัวหลักๆของผมนี่นะครับ ตัวรักของผมเลยนะครับสามตัวนี่นะครับ มีหนึ่งเพชรแล้วก็มีเจ้าสองครับ แล้วก็มีเจ้า เอเชียนะครับ โอ้นะครับเจ้าหนึ่งเพชรก็คูอยู่นู่นนะครับ <laughs> อ่า เอเชียนี่จะจิกอย่างเดียวนะครับ วันนี้ทำงานนะครับวันนี้ครับก็งานเยอะเหมือนเดิมนะครับวันเสาร์อาทิตย์เนาะ ก็ไม่ได้ออกฝึกนกนะครับ ก็เป็นพรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้น่าจะได้ออกนะครับ ออกช่วงเช้านะครับ พรุ่งนี้น่าจะเอา ไม่เจ้าสองก็น่าจะเป็นหนึ่งเพชรนะครับพรุ่งนี้ออกนะครับ คูใส่กันทั้งวันนะครับ อยู่ใกล้ๆกันนะครับ ผมแขวนไว้ตรงนี้นะครับ เจ้าสองกับเจ้าเอเชียนะครับ เจ้าเอเชียนี่มีเดสีไล่มนด้วยนะครับ เวลาเขาเรียกเนาะเขาก็สะบัดหัวนะครับ เห็นบ่อยนะครับ พอเรียกขึ้นก็สะบัดหัวนะครับสำหรับเจ้าเอเชียนะครับ เป็นสายมาเดนะครับ สายดินนะครับ สายต่อดินนะครับ ดุรันครับดุรันเจ้าเอเชียนะครับ นะครับเสียงคูของเขานะครับ เสียงโตๆนี่นะครับ ขนยูนสองกุกห้อยนะครับ บางทีก็หนึ่งกุกบ้าง บางทีก็สองกุกบ้างนะครับ นะเจ้าสองปักแล้วนะครับ <laughs> เจ้าสองเลย นกต่อนกป่าเข้าแล้วออกยากนะครับสำหรับเจ้าสองนะครับ เมื่อกี้ลงไปปักแล้ว น่าจะตกใจผมเลย พูดเสียงดังนะครับ <laughs> โอเคครับ ก็คลิปนี้ก็จะฝาก ไว้เพียงเท่านี้นะครับ ฝากติดตามช่องนกเขาใหญ่สายสองด้วยครับ วันนี้ก็จะเอานกต่อหลักๆนะครับ ให้อาจารย์ทุกท่านได้ชมกันเนาะ อ่า ท้ายก็ จะกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม